สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับนะ ลงกินน้ำ เก่าละ เออ นี่ลงเตยแล้วบ่กินครับนะ มากินน้ำมูลครับนะ เป็นบ่มักก็ได้บุญ ออกมาจากคอกกับดิ่งมาเตยเลยครับนะ อย่างว่าหลังบ้านมาเตยเลยแล้วก็บ่กินครับนะ บูปลาฟ้าดงมา จนสุดท้ายนี่มาลงมูลนี่แหละครับนะ ลงทามูล ท่าอุปราชนะตามชื่อมันตั้งนะครับ ท่ากกซี่นะครับนะ เวียนนี้ บุญบุญโฮมท่านมากินเสือ ตีก็ได้ซ้ำตีครับบุญโฮมบุญลูก หาเมีย บุญ ได้ก็คือเก่าครับนะ ผู้เก่าๆไม่เคยเปลี่ยนนิสัยครับนะ ตีได้ก็ตีอยู่ เออคนตีกับเมื่อยเนาะ เมื่อยน้ำ ไปเพิ่นไป เป็นนิสัยของเพิ่นครับนะ ฝึกบ่ได้เลยครับนะ ฝึกไม่ได้เลยวัวตัวนี้ ซ่า เฮ้ยมาไป ร้อนอากาศร้อนนะครับฝนฝนจะลงมา อือเห็นนะบรรยากาศ บรรยากาศร้อนร้อน กินน้ำลงทา เนื้อนี่ก็ เต็มครับนะบ่เอาลงน้ำครับเจ้าของมาเบิ่งจักเทื่อบุนี่ น้ำมูลยังเสียบว่าซั่น ครับ ดักก่อนครับทั้งหน้าบ่ได้เลยครับนะยางลวง ลวงเลย ถ้าเกี่ยวฟ้าไปใช้กินน้ำแล้วก็ได้ เร่งสิไป เอ้ย ส่งฝ่าวเลย หมูเขาเลี้ยวไป อืม หยุดชะลอก่อน อืม ก้มเล่มมันกันนะ ฝ่าก็ฟังเลย อืม ขึ้นมานี่ครับพุ่นจะไปพุ่น มาดักผียังน้อยกันนะ เออ เปล่าครับ ไปพุ่นละมันก็หัวก็หามมันมีเขาหน้าปังพุ่นละเนาะ มันสิไป ธรรมชาติเลย เอออยู่นี่เรียละที่เก่าเลย โอ้กล่องเขา <laughs> กกซี ต้นซีในตำนาน นี่ครับนะ ตะกี้ทางลงอยู่ซื่อนี่ครับทางขางครับนี่ทางตาลงหัวควายลงนี่ซื่อนี่เลยครับนะ ลงไปหนีครับนี่ลงข้างกกซี่ครับนะ ลงไปหนี ขามไปพุ่นนะไปทาว่าไงมีต้นหวายใหญ่อยู่นะ เออ อ่าฮะเออ อะไรนะ อืม เอ้ย ยังไม่ใส่พัดยังไม่ใส่ เอ้ย อืมเอ้ย มีหยังเลย ผมมีหยังอีหลีครับ แต่ว่าสิไปกินเดินๆนี่นะครับ อ่านั่น เดี๋ยวเบิ่งครับสิพาไปเลาะเดินแต่มันบ่ตัดก่อนนะครับนี่แถวนี้แล้วมันจะอยู่ดีครับช่วง ช่วงเครื่องสูบน้ำมันแถวนั้นครับเล็กๆ นี่ครับมาหลายรายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นั่นให้นะครับเนี่ย อะไรให้อยู่ครับให้ได้ให้ไป เอ้ย เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย มันจังไรมันเป็นจังไร มันสิยางไม่ใส่ เอ๊ะ ยางไม่ใส่ เอ๊ะ ยางไม่ใส่มันยางไม่ใส่ อืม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  อืม ย้ำมาอีก <laughs> ทำทาอะไรคือไปสัตว์ครับ ย้ำมาผีบาท โอ้หอดมาเนาะผมหอดมาเนาะตาสะเนาะ หอนครับ เที่ยงกว่าแล้วครับ เที่ยงกว่าแล้วเที่ยงกว่าโอ้หอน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  ร้อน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 นั่นเห็นป่ะครับ เท่าไรกับมาคือเก่าครับ อืมอยากไปครับ <coughs> เขาหน้าปังไปทางพุ่นนะครับนะ ไป <coughs> ต้องถือเสียจังน้อยครับจังสีอยู่ครับ สั่นคอคือเก่า เอาเสียงตัดเลยไป ไหลไปพุ่นเลยครับบ่แล้วครับ บ่จบครับ ปล่อยอย่างนี้ไม่จบครับ เสียงยางอยู่ดีครับ ไม่จบครับวันนี้ ไม่รู้จะไปไหนครับ ไม่จบครับ ไปได้ละ มาก็สิไปละยืนอยู่นี่ละ สิยืนตากแดดอยู่นี่ละ นี่ยืนตากแดดอยู่นี่ มอยไปก็จะยืน ตากแดดอยู่นี่ละ ดูนิสัยเป็นฮะ โอ้ ตัดซะเนาะเนาะ ตัดซะเนาะกองก็ได้ บ่ไปใส่นะครับนะนี่เบิ่งที่ละครับ ที่ไปพุ่นครับที่ไปทางพุ่นละครับทางที่ว่าพุ่นละทางเขาหน้าปังพุ่นละ แต่สิยางอ้อมอยู่นี่ละครับ อ้อมอยู่นี่ครับอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ครับนี่สมอะไรออกจากนี่ไปทางพุ่นครับนะ ออกไปทางใดทางหนึ่งครับวิทจาก ล้านนี่นะครับนะก็สิยางวนอยู่นี่แหละครับมัดมือเลยครับนะ วนไปวนมาวนไปวนมาครับเผลอยางเผลอปุ๊บก็สิยางไอ้พุ่นครับนะ เออ พุ่นไปหาเขาหน้าปังครับนะกินช่วยมากนะครับนะ กินข้าวหอมมาแต่ไกล เขาเขาซื้อไหนก็โซนเลยครับนะโซนนาปังหรือนาจังนะ เออ อยู่อยู่ดีครับอยู่อยู่แถวนี้แหละครับเนี่ยแต่มันรัดก็คือเลี้ยงอยู่นี่แล้วมือไปซื้อครับเนี่ย บ่ไม่หยังครับมีเขาอยู่ใกล้ๆครับนะ <laughs> เลี้ยงอยู่นี่แล้วมือ อันรัดกลับไปกลับมาอยู่บริเวณที่SanMinifarmรัดในช่วงนี้ขึ้นไปนะครับนะ ตรงไปนี่ไปหามูลนี่แล้วก็ บริเวณถึงนี่ครับนะรัดไว้ได้นะครับนะแต่บ่มีหญ้านะครับนะ มันนั่งรัดซ้ายรัดขวาอยู่นี่ตากแดดน้ำกันอยู่นี่คนก็มีห่มแน่อยู่แต่ก็จะฮ้อนแน่ครับเนาะ ก็จะพออยู่ครับอยู่ซ้ำนี่แหละครับนะก็จะกินอยู่นี่ครับนะหมดมือ คำเอาซื้อๆครับนะคำว่าไรนี้มันบ่ได้กินหญ้าครับนะบ่ไรนี้ก็สิกัดอยู่นี่ละกัดขี้ดินแห้งอยู่นี่ละแต่ว่า หญ้าตายขี้ดินแห้งก็บ่มีหยังครับมีซ้ำนี่ละมีซ้ำที่เห็นเลยครับนะ เป็นแปลนแดดแดด แล้วก็ วังเขียวๆเนี่ยมันเครือตาปลาน้อยๆครับนะจุ่มหนึ่งแล้วก็มีหญ้าน้อยๆติดขี้ดินครับหญ้าแห้งครับนะ ก็จะวนซ้ายวนขวาอยู่บริเวณนี้แหละครับนะกลับไปกลับมาเฮ้ย เออ จะกลับไปกลับมาอยู่นี่ครับเนี่ยเอ้ย นี่ครับลัดไปทางหนึ่งกับไปทางหนึ่งครับ ที่อยู่โซนนี้ครับนะลัดได้มดมืออยู่มดมือกันครับนะ อ่ากลับขึ้นไปละ ขึ้นไปพุ่นละ จะไปเลาะฟังนะครับมัน จะไปเลาะฟังเลาะฟังนะไปเลาะฟังอาจจะยางเลาะคอนกรีตไปพุ่นครับนะ ลัดพุ่นอาจจะกลับมาพี่ครับนะเอ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ครับเบิ้งหญ้าครับ สภาพหญ้า เออตัดอีกซะเนาะ ว้าว เลียนไปเลียนมา เออ นี่ครับก็จะมานี้ครับ <laughs> ชีวิตไม่มีอะไรมากเลยครับนะถ้ามาเลี้ยงอยู่บริเวณนี้ครับหนาแล้งหรือหนาฝนกับบนนี้กันครับนะ ตรงนี้จะอยู่ดีครับนะ ถ้าเป็นหนาฝนก็จะเป็นพื้นที่ของพ่อเจ้ยน้องวันนะครับนะ พ่อโชคนะอยู่แถวนี้ครับนะ ก็จะ มีควายมาผสมแน่นะครับนะอยู่นี่ เอ้ย เอาเอา คร่าวๆประมาณนี้แหละครับ <laughs> วันนี้ รัดอยู่นี่จะข้าวกันครับมันกินน้ำจักรอบจังสิลงไปเพราะว่ามันแดดอยู่นะก็จะให้เพิ่นกิน น้ำอีกเที่ยวนึงยักบ่ายโมงกว่าๆหรือว่าบ่ายสองครับนะ จังออกไปเลยกินจักสองชั่วโมงแล้วกันเนาะ กินน้ำจักสองชั่วโมง จังออกไปจากบริเวณนี้นะครับนะ ตีกลับแล้วก็เป็นตะยูก็อยู่ซ้ำนี่มันเย็นครับนะ ถ้าอยู่ในโฮมบางสีซ้ำในฟาร์มก็เย็นนะครับนะ นี่ เย็นทั้งคนทั้งงัวนะถ้าอยู่บริเวณนี้มันใกล้น้ำน้ำพัดขึ้นมาครับนะ น้ำลมพัดน้ำขึ้นมาไอน้ำเอาแม่น้ำลมพัดไอน้ำขึ้นมาก็จะเย็น พออยู่พอเศร้านะครับนะ แต่ว่าหญ้าบ่มีกินนะครับนะ หญ้าไม่มีกินนะ งัวไม่มีหญ้ากิน แต่คนมีร่มเศร้านะมีลมลมพักนะครับก็จะกินอยู่นี่ครับเกลือใหม่ใบใหม่ วนหน้าวนหลังอยู่นี่ครับนะเผลอบ่ได้ก็จะไปทางพุ่นนะครับนะ เอาคลิปนี้พอซ้ำนี้แหละครับนะ จบไม่ฟังท่านนี้สักวันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณผมสวัสดีครับ